สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับขงเบ้ง GOODCAR สาขารามอินทรา เก้าสิบ ค่ะ ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกมีนบุรีนะคะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์ค่ะ ใครที่ยังมาไม่ถูกนะคะ สามารถโทรสอบถามเส้นทางได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เช่นเคยค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เราก็จะนำรีวิวรถสวยๆ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก่อนจะไปชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ และคันนี้นะคะคือ Honda FREED หนึ่งจุดห้า เอส อี ปี สองพันสิบสาม นะคะ บอกเลยนะคะว่า Honda FREED คือฮอตฮิตมากนะคะ เพราะว่ามือหนึ่งไม่มีขายแล้วนะคะ ต้องตามหาตามเต็นท์รถมือสองนะคะ และเราก็มีเข้ามาอีกแล้วค่ะ และ Honda FREED นะคะ อยู่ได้ไม่ถึงเดือนนะคะ บางทีก็คือเข้ามาปุ๊บแล้วก็ออกเลยนะคะ ใครที่ยังเลแล้วก็ยังช้าอยู่รีบๆตัดสินใจนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้เป็น Limited Edition เลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ ที่ราคาประหยัดแล้วก็ประโยชน์การใช้สอยเนี่ยค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เข้ามาน้อยนะคะ นานๆจะเข้ามาที เดี๋ยวเรามาชมฟังก์ชันกับรถคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ตรงกลางมีสัญลักษณ์หรือโลโก้ของ Honda นั่นเองนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ และคันนี้นะคะยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ล้ออัลลอยขอบ สิบห้า ยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่แก้มข้างด้วยนะคะ และคันนี้ที่สำคัญนะคะ ประตูสไลด์ยังเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยค่ะ อำนวยความสะดวกสบายให้มากๆเลยนะคะ สามารถกดจากรีโมทได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ เรามาดูกันที่ด้านท้ายของรถคันนี้เลยนะคะ ไฟท้ายแบบทับทิมค่ะ คาดฝาท้ายด้วยโครเมียม คันนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ และเซ็นเซอร์ช่วยถอยอีกสองจุดค่ะ เราเข้ามาอยู่ภายในของ Honda Freed คันนี้แล้วนะคะ เริ่มกันที่พวงมาลัยเลยดีกว่าค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยก็คือมี แอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ แอร์นะคะ ในส่วนของแอร์ แอร์เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ สามารถกดปรับได้เลยค่ะ อ่า ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ สามารถเล่น เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ และ Bluetooth ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ คอนโซลก็คือกว้างมากๆ แล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ ทำให้ดูสวยแล้วก็ดูโดดเด่นมากค่ะ เดี๋ยวให้แพนไปตรงเบาะนะคะ แล้วก็ดูภายในทางด้านหลังนะคะ เป็นที่นั่งเจ็ดที่นั่งนะคะ ภายในตกแต่งด้วยเบาะสีเบจนะคะ ทำให้ภายในดูมีความโล่งแล้วก็สว่างมากๆไม่ทึบเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นการออกแบบทางเดินแบบ walk through นะคะ สามารถเดินจากข้างหน้าไปข้างหลังแล้วก็ข้างหลังมาข้างหน้าได้เลยค่ะ และที่สำคัญไฮไลท์เด็ดของรถคันนี้นะคะ ก็คือประตูสไลด์ไฟฟ้าค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็คืออำนวยความสะดวกได้มากๆเลย นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีที่จับสำหรับขึ้นลงด้วยนะคะทำให้อำนวยความสะดวกให้แก่การขึ้นลงมากๆเลยค่ะ ทุกที่นั่งในรถคันนี้นะคะ ก็นั่งได้สบายนะคะ ใช้สอยคุ้มค่าด้วยค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะ ขุมพลัง แอล สิบห้า เอ เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สิบหก วาล์ว เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เทค หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้า พร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส เดี๋ยวเรามาดูความเดิมของรถคันนี้นะคะ รถคันนี้ถึงจะเป็นรถที่ตามหายากนะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าสวยมากๆ แล้วก็เดิมมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้เป็น limited เลยนะคะ ใครที่อยากทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาทดลองขับได้ที่เต็นท์เราเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ เรามีบริการ test drive ให้ด้วยนะคะ และส่วนสำคัญอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือเพจของรถคันนี้นะคะ เป็นเพจเดิมๆนะคะ ไม่มียับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ กับสเปคคร่าวๆของ Honda Freed คันนี้นะคะ เป็นรถที่ตามหายากมากๆนะคะ ใครนะคะที่กำลังลังเลแล้วก็อยากจะจับจองเป็นเจ้าของอยู่นะคะ ให้รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถสวยอยู่ไม่นานแล้วก็หายากแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ อย่าลังเลนะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถทดลองขับ test drive ได้ด้วยนะคะ รถที่ฟังก์ชันครบๆแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนนอกจากเต็นท์ขงเบ้งนะคะ ก่อนจะไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ขงเบ้ง GOODCAR ให้คุณมากกว่าคำว่ารถคุณภาพค่ะ